เมนูนี้พลังงานเท่าไรครับพี่นะเมนูนี้กี่แคลครับเดี๋ยววันนี้มาพบคำตอบกันนะครับว่าเราคำนวณยังไง ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ Meal Prep Thai กันด้วยนะครับผมนะเป็นช่องนะที่ คุยกันเรื่องนะทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคุยข้อมูลกันเรื่องดูแลสุขภาพแบบบ้านๆทำกันเองง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะโอเคมากับปัญหานี้นะครับผมเมนูนี้พลังงานเท่าไหร่คนถามเยอะมากนะเวลาที่เราทำคลิปนะทำอาหารลงไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าช่องเราคิดยังไงนะโอเคอันดับแรกเราต้องรู้จักคำนี้ก่อนนะครับข้อมูลโภชนาการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า nutrition fact นี่อ่านถูกก็ไม่รู้นะครับผมนะไอ้ตรงนี้เราต้องรู้ว่าแต่ละส่วนประกอบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับผม อ่ะมีอะไรบ้างเท่าไหร่บ้างนะตอนแรกเนี่ยผมก็ search แบบเป็นเมนูไปเลยนะแต่พอมาสังเกต นะครับผมแต่ละร้านแต่ละเมนูมันก็ไม่เท่ากัน อ่ากะเพราไก่ไข่ดาวเขาคำนวณมาแคลอรี่เท่านี้แต่ไปจริงๆอ่ะโอ้โหป้าให้ข้าวเยอะอย่างเงี้ย เออให้หมูน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยเรา search แบบเนี้ยแล้วข้อดีของพวกเราคือถ้าเกิดเราทำอาหารกินเองเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นปริมาณนะที่แท้จริงนะของแคลอรี่เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ๋อโอเคแหล่งข้อมูลที่เรา search นะง่ายสุดก็คือ Google ครับพิมพ์ชื่อเมนูเลยแหละครับอ่าพิมพ์ชื่ออาหารเลยเช่นหาอกไก่ก็พิมพ์อกไก่ตามด้วยกี่แคล Google จัดให้นะครับผมหรือใครจะไป search ใน MyFitnessPal ก็ได้นะนะครับผมหรืออีกเว็บหนึ่งก็จะเป็น Nutrition Data นะครับผมอันนี้ก็จะ ละเอียดหน่อยนะครับผมนะแต่ง่ายๆสุดอย่างพวกเราก็คือใช้ Google ง่ายๆนี่แหละครับทีนี้ก็ค้นหาเราจะใช้อะไรอ่าผัดเราจะใช้อะไรปรุงย่างทอดอะไรก็แล้วแต่ต้มนึ่งนะทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็หาอันนั้นอยากใช้ปลาดอลลี่ก็ปลาดอลลี่กี่แคลนะแบบนี้ search แล้วก็ค้นไว้รวมทั้งนะครับผมผักต่างๆอ่าน้ำมันนะเครื่องปรุงต่างๆเอาหมดเลยนะ search ไว้แล้วเก็บไว้จดไว้ก็ได้นะในช่วงแรกนะครับผมแต่แป๊บเดียวเพราะเราถ้าเกิดใครทำตามช่องเรานะครับผม มันจะเวียนอยู่ไม่กี่อย่าง เราใช้วัตถุดิบง่ายๆนะครับผมเครื่องปรุงง่ายๆด้วยนะครับค้นอ่ะค้นแล้วก็จดบันทึกไว้นะครับผมแล้วทีนี้อันดับต่อไปแล้วก็มาดูว่าในแต่ละเมนูเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะในปริมาณเท่าไหร่นะครับผมแหล่งโปรตีนใช้จากไหนอ่าหนักเท่าไหร่นะครับแหล่งคาร์โบไฮเดรตใช้จากไหนปริมาณเท่าไหร่นะครับผมแหล่งไขมันใช้จากไหนนะครับผมอ่ะโอเค แล้วเราก็เอาทั้งหมดนะนะมาคำนวณ เช่นนะครับผมวันนี้เราจะทำไก่นะครับผมผัดซอสหอยนางรมนี่เอาง่ายๆเลยเมนูง่ายๆไม่ต้องใส่พงใส่ผักนะครับจะได้คำนวณง่ายนะครับก็อกไก่ หามาได้เท่าไหร่อ่าอย่างเราตอนนี้อ่าหาอกไก่ไม่มีหนังมาได้ร้อยกรัมให้พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่นะเราใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะก็เอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบแคลอรี่นะครับผมซอสหอยนางรมใช้หนึ่งช้อนโต๊ะซึ่งปกติหนึ่งช้อนโต๊ะให้เก้าแคลอรี่ก็บวกไปเก้าแคลอรี่ใช้น้ำมันพืชหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมสมมุตินะสมมุติว่าปกติเราใช้น้อยกว่านั้นเยอะมากนะเพราะเราใช้สเปรย์เอานะครับผม น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะให้พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะก็หารสองใช่ไหมก็เหลือหกสิบแคลอรี่ อ่าแล้วเราก็เอามารวมกันปุ๊บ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 เบ็ดเสร็จบวกกันมาได้สองร้อยสี่สิบเก้าแคลอรี่นะนี่คือปริมาณพลังงานที่ให้สำหรับกับข้าวตรงนี้อ่าแล้วทีนี้เราไปกินกับข้าวอีกใช่ป่ะข้าวร้อยกรัมให้เท่าไหร่เราก็ไปคำนวณอีกก็เอามาบวกกันแบบนี้ อ่าถ้าทำแบบนี้ลองดูอ่ะเราแต่ละคนสมมุติเรากินข้าวร้อยกรัม ข้าวอะไรดี ข้าวกล้องก็ได้อ่ะข้าวกล้องหนึ่งร้อยกรัมนะแต่ละคนคำนวณได้เท่าไหร่นะลองแชร์กันมาที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเป็นการร่วมสนุกกันแค่นี้เองวิธีการคำนวณของเราง่ายๆนะครับแล้วข้อดีของการทำแบบนี้บ่อยๆนะครับข้อข้อดีของการทำอาหารเองนะแล้วก็ดูวัตถุดิบเองชั่งเองแบบนี้บ่อยๆนะครับผมมันจะทำให้เวลาเราไปซื้ออาหารกินข้างนอกหรือว่าไปกินหมูหมูจุ่ม <laughs> บุฟเฟ่บาร์บีคิวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะประมาณได้คร่าวๆด้วยสายตาว่าเรากินไปประมาณเท่าไหร่ นะเพราะว่าเราเห็นมาเฮ้ยไก่มันเท่านี้เว้ยร้อยกรัมมันประมาณเท่านี้เว้ยร้อยห้าสิบกรัมมันประมาณเท่านี้เว้ยถ้ามันก็ได้บวกลบนิดหน่อยนะเวลาเราแบบไปดูเนี่ยเราจะกะได้เลยนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราโอ้โหดูแบบ อ่าเซียน healthy นะสนุกกับการกินบุฟเฟ่ด้วยนะนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันจะเห็นอ่าสนุกกับการคำนวณนะโดยปริมาณวันนี้เรากินเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรามาฝากกันนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืม challenge นะที่บอกนะให้กินเมนูที่เป็นตัวอย่างกินคู่กับข้าวกล้องอีกหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานเท่าไหร่พิมพ์กันเข้ามานะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Meal Prep Thai อีกครั้งนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ